เรื่องราวครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันนะฮะ กับรายการ Mask Singer สิบสอง ของเรา
เลิศมากเลิศมากคนจับตาดูแล้วนี่ค่ะ มีคนเลิ่กลั่กแล้วหนึ่งจ้า ก็เนี่ยค่ะ กลับมาแล้วนะคะ สมการรอคอยค่ะ Mask Singer สิบสอง นะคะ ห่างหายไป สาม ปี ครั้งนี้บอกเลยรูปแบบใหม่อย่างที่เราบอกกันไว้นะคะ แล้วโอ้โหฮอตฮิตคนจับตามองจนติดเทรนด์ทวิตเลยนะคะ นี่อย่างที่บอกประเดิมประเดิมแรกเลยนะคะ ด้วยหน้ากากกิเลนแล้วก็หน้ากากอนามัย แล้วสุดท้ายก็ถูกจับโป๊ะได้นั่นคือน้องนุนิว
ใช่แล้วคือแทบจะกรี๊ดจะบอกว่ากติกาของเขาเนี่ยก็คือทายถ้าเกิดทายถูกเปิดเลย
ถูกจับโป๊ะ
ทายไม่ถูกไปต่อ
กูตาย
ง่ายๆอย่างนี้เลยพี่และกรรมการก็ Dream Team อีกต่างหากนะฮะ ไปเจอนุนิวหลังหลังรายการของเราเป็นยังไงบ้างครับนุนิวครับ ถามเลย
จ้า
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องนุนิวครับ
ดีใจมากๆเลยครับ
อืม
แต่เป็นยังไงภายใต้หน้ากากร้อนครับแล้วก็
เออ
อึดอัดด้วยครับแต่ว่าชอบชุดมากๆเลยครับ
ค่ะ
เป็นชุดที่ผมก็เป็นเอ่อเป็นคนเลือกด้วยครับว่าอยากได้หน้ากากกิเลนครับ
อา อา
แล้วก็เป็นคนแบบหาเรฟมาด้วยครับอยากได้ประมาณไหน
อืม อาเออ ๆ
ซึ่งทำมาสวยมากๆถูกใจมากๆเลยครับ
เออถูกใจเนาะ <chuckles> ค่ะ
ผมมาคุยกันในบ้านครับว่ายังไงก็จำได้อยู่แล้วครับ
<chuckles> เออ
ผมคิดว่าจำได้แต่โฮแรกขึ้นมาแล้วด้วยครับตั้งแต่ improvise แรกของเพลงเลย
เออ เออค่ะ บอกเฮียไหมตอนรายการติดต่อไป
บอกครับ <laughs> บอกครับ
เฮียแนะนำว่าไง? เออ
เฮียก็โหยเฮียก็เฮียก็ดีใจครับเฮียก็แบบดีใจที่ผมได้มามาร่วมรายการนี้ครับ
เออ
แล้วก็แบบเฮียก็ตื่นเต้นตอนแรกเฮียก็ถามว่าแล้วหนูเป็นหน้ากากอะไร
อืม เออ
ผมก็บอกว่าเป็นเออหน้ากากไดโนเสาร์
อ๋อที่แรก
แล้วเฮียเชื่อด้วยครับ
อ๋อเหรอ <chuckles> ไปหลอก
มันเป็นกิเลน เฮียก็ยังเชื่อแล้วผมก็ไม่ได้เฉลยนะ แล้วเฮียวันที่แบบเฮียมารู้ว่าเป็นกิเลนเฮียก็ตกใจว่าอ้าวไม่ใช่ไดโนเสาร์เหรอ
เออ เออ เออ
เฮียก็งงว่าไดโนเสาร์มาจากไหน
<chuckles> อำๆอืม
อามครับล้อเล่น
รักในการเมาส์มอยกันพูดถึงเฮียก็คือเฮียซีพฤกษ์นั่นเอง
น่ารัก อ๋อเหรอ
นะฮะน่ารักจังเลยบอกว่าเป็นหน้ากากไดโนเสาร์ไม่ใช่เป็นกิเลนเนาะเปิดออกมาโหร้องดีมากๆเลยนะครับ
อืม
จะบอกว่าติดเทรนด์ Twitter โลกเลยนะนะก็คือ Mask Singer สิบสอง
เลิศ
ของเราติดเทรนด์ Twitter นะฮะแล้วก็จะมีอีกหลายเทรนด์มากๆเลย ทั้งในทั่วโลกนะฮะนี่เห็นไหมหน้ากากกิเลนนี่คืออันดับสอง
ว้า
Mask Singer สิบสอง
ว
อันดับสามนะ ฮะ
Oh my god
ในไทยไม่ต้องพูดถึงคือหลายหลายแฮชแท็กขึ้นแบบว่าเพียบไปหมดเลย นี่คือกระแสความฮอตฉุดไม่อยู่ของรายการ Mask Singer สิบสอง ของเรากลับมายิ่งใหญ่รอติดตามได้เลยนะครับ
ค่ะ